สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้ก็จะมา ตัดยางแดกวันนี้ <laughs> เออจะได้กินไหมเนี่ยยางก็ไม่ค่อยมีค่อยออกแล้ว ราคาก็ลงทุกวัน คนชาวลั่วชาวสวนจะทำมาหาแดก มันก็อย่างว่านะ ไม่ได้แดกแล้ว เออถ้า ราคายางก็ลงทุกวันทุกวัน เออ จะได้อยู่ได้กินอะไรชาวลั่วชาวสวนของเรา อืม จำเป็นก็ต้อง สู้ต้องทน ต้องหาต้องทำถึงจะได้แดก <laughs> เออ ขี้ยาง ตัดมาสองเช้าแล้ว ยังไม่เต็มพกเลยยามนี้มันหน้าแล้งแล้วยางจะผัดใบแล้ว ไม่ค่อยมี น้ำยางออกเท่าไหร่จำเป็นก็ต้องทำไม่ทำไม่ได้แดก <laughs> เออ ไปก่อนทะนุไปก่อนเผื่อได้ นะ ไปอยู่งอมืองอเท้าอยู่เฉยๆก็ไม่ได้แดก เออคนเรา จะพ้นทุกข์พ้นจนความลำบากลำบนก็ต้องทำมาหาแดก ก่อนอืม ถึงจะได้ ต้องสู้ต้องอดต้องทน อืม ถ้าไม่อดไม่ทนก็ไม่ได้แดก ชีวิตชาวลั่วชาวสวนของเราก็อยู่อย่างนี้แหละ เนี่ยก็ปลูกไม้สักไม้อะไรก็ปลูกไว้มั่ง อีกไม่นานคงจะได้กินแล้ว ปลูกไว้มากนะไม้สัก ชีวิตของชาวบ้านบ้านนะชาวลั่วชาวสวน มันจงขึ้นอยู่ เออแต่เราขยันเราก็มีแต่เราไม่ขยันเราก็ต้องอดไม่ได้แดก จะอาศัยใครเรามาช่วยมาทำก็ไม่มีต้องเราต้องอาศัยตัวเองทำตัวเอง เออได้มีคุณค่า อืม เดี๋ยวเรามันคนจนจะเป็นขอใครก็ไม่ได้ เออศักดิ์ศรีคนจนเราต้องทำมาหาแดก <laughs> อันนี้ปลูกไม้ปลูกอะไรไว้มากมาย ที่สวน เผื่อว่ามันใหญ่โตขึ้นมาจะได้ทำบ้านทำอะไรไปมั่ง สวนก็รกหมดแล้วไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้ถางมันเท่าไหร่ เออ เนี่ยมาดูไม้สักที่สวนดีกว่า งามๆ ไว้ต้นงามๆสวยๆเลยไม้สักเนี่ย ครั้งแรกจะฟันทิ้งแล้ว เห็นมันขึ้นมากเห็นมันขึ้นสวยก็เว้นไว้ เออเรียกว่าสี่ห้าหกปีข้างหน้าเผื่อว่าได้ กินได้ใช้ได้ซอยได้สอยของมัน เออ <laughs> ไม้สักทั้งนั้นเลยเว้นไว้ประมาณสองร้อยกว่าต้น ต้นตรงเปรี้ยๆเหมือนกระเทียนเลย ดูสวนเนี่ย เรามีที่ดินมีที่มีทางไว้มันก็ดี บางคนก็มีก็ขายหมด เรา ทำมาหากินนะมีของเราไม่อดแน่ ถ้าไม่มีต้องอดตายถ้าไม่ทำ มีของถ้าไม่ทำก็ให้ที่เพื่อนทำก็ไม่ได้ บางคนก็นั่งอิจฉาเพื่อนอยู่ที่บ้าน ปนโน้นปนนี้แต่ตัวเองไม่ทำก็ไม่ได้แดก <laughs> เออเรามีเราต้องทำมาหาแดกถึงจะได้แดกนะ ขอขอสวัสดีไว้เท่านี้นะครับ ช่องทำมาหาแดกช่วยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับสวัสดีนะครับ